สวัสดีครับมื้อนี้เนาะครับกับพาพี่น้องมาเบิ่งทางรถไฟเนาะครับทางรถไฟสายใหม่เนาะครับบ้านไผ่นครพนมเนาะครับจุดที่ผมยืนอยู่นั่นมองหันก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เห็นบ่ครับไงทวนทวนยกขึ้นมาอีกหลายครับบริเวณนี้ก็คือทางรถไฟ บ้านหัวดงอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับนี่ครับบริเวณบ้านหัวดงเนาะครับเห็นอยู่หันกะสิเป็นทางรถไฟยาวมาจากร้อยเอ็ดเนาะครับ ยกขึ้นมาหลายได้ครับอัปเดตความคืบหน้านะครับยกขึ้นมาหลายเติบได้ครับบ่เป็นธรรมดาครับ น่าสนใจมาก เป็นทางรถไฟแห่งใหม่นะครับระยะทางที่เขาเฮ็ด เขาว่าสิแล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้าสิแล้วบ่บ่รู้เด้อครับ แต่ว่าก็ดีใจครับถ้าเห็นความคืบหน้าเนาะพี่น้องวันนี้ลมแห้งครับหน้าหนาว นี่ครับบ้านหัวดงเด้อครับหม่องนี้วัดบ้านหัวดงครับบริเวณนี้คือบ้านหัวดง เอาถ่ายมา ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอัปเดตความคืบหน้าของภาคอีสานเท่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เส้นทาง
หนูหนูว่าหนูอยากกลับบ้านแล้ว
เส้นทางตรงไปนี้เนาะครับก็เป็นอำเภอเชียงขวัญนะครับแล่นขึ้นไปไปอำเภอเชียงขวัญแล้วก็ไปฮอดมุกดาหารเนาะครับนี่พี่น้องครับ กำลังลงหินลูกรังครับ ทางก็ยังบ่มาเนาะครับหิน ภูเขาหินลูกรังยังอยู่อยู่นะครับตอนนี้ก็ เหลือหินภูเขาลงล่างเนาะครับแล้วก็เก็บรายละเอียด ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือจุดของอำเภอเชียงขวัญนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด สูงเด้ครับสูงขึ้นมา สี่ถึงห้า เมตรครับบ่แม่นต่ำๆเด้ครับสองข้างทาง ให้พี่น้องได้อัปเดตเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาแลงๆหน้าหนาวเนาะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อคุณโอ้การทำงานก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะก็อยากให้แล้วสิมีรถไฟผ่านเนาะครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขนาดจาก จังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอเชียงขวัญไปโพชัยเนาะครับสี่ขนาดทางรถไฟสีเอ็ดไล่ๆกันไปเนาะครับนี่ครับ สองข้างทางสูงนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่าเป็นจังไดเด้อพี่น้อง เห็นเนาะ อุ้ยอยากเห็นแล้วเนาะขึ้นสีอลังการครับ เอาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับ เป็นเส้นทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเนาะพี่น้องก็ได้เห็นเนาะปุ่นรถแมคโครยังคงขุดไงทวนๆอยู่ครับมีรถบดรถไถรถแมคโครเนาะครับคุณครับกำลังทำงานเนาะครับเนาะ ขนาดยามแลงก็ยังทำงานอยู่ครับผม เอาผู้ใดเนาะครับ อยากขึ้นหรือบ่อยากขึ้นผู้ใดหน้าติดรถไฟก็ฝากบอกเลยนะครับ ติดรถไฟนี่บ่ดีปานใดเด้ครับแต่ว่าถ้าติดสถานีนี่ไข่หลายเติบพุ่นละครับคุณครับพระอาทิตย์กำลังตกอัสดงยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องได้มาเบิ่งบรรยากาศเนาะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเส้นทาง รถไฟ เส้นทางบ้านไผ่นครพนมซึ่งเป็นเส้นทางสายใหม่เนาะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะหม่องอำเภอเชียงขวัญเนาะครับโอ้ยอยากให้พี่น้องสัมผัสบรรยากาศนำกันเด้เข้ามาบ่ไกลเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวเด้อครับ ขี่รถแว่เข้ามาตอนนี้ถ้าผ่านเส้น ต่างๆเส้นทางต่างๆก็สิเห็นเขาเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ บริเวณนี้ก็ห่างจากโตจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด กิโลเนาะครับเนาะ ก็สิแถวแถวสถานีเชียงขวัญสถานีเชียงขวัญนี่สิอยู่หม่องบ้านไว้ลืมบันเขืองเนาะครับ ส่วนตรงที่ผมอยู่นี่ก็คือเส้นทางบ้านหัวดงเนาะครับอัปเดตในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จึงใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้แน่เด้อครับเป็นกำลังใจถ้าท่านใดมี ความคิดความเห็นว่าจังใดเนาะครับว่าดีหรือบ่ดีเส้นทางรถไฟเส้นนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับสำหรับเราบ่าว Rahu เนาะครับเนาะก็อัปเดตให้เบิ่งมากับลูกสาวลูกสาวก็เขียวกับบ้านเนาะครับตอนนี้ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะเส้นทางรถไฟ ขอบคุณและสวัสดีครับ